สิ อุ้ย <laughs> เจ็บไหมลูก
ChalarmTalay Channel Channel Channel
วันนี้เราพากันมาที่วัดพลอย
ร้านอยู่ทางนี้
สังวร
ตัง
ที่ อุตรดิตถ์ เออเอายืนนิ่งๆถ่ายรูปก่อน ไหน โอเค เอาไป เราหันไปดูวัดดีกว่า บอกเลยว่าสวยมากๆ นี่
แม่
โอ้โห ครับผม ไป วัดพลอยสังวรนิรันดร์อยู่ที่ทองแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ ไป เราจะพาทุกคนไปดู เรามาเมื่อกี้เนี่ยฝนตก เราขับออกไปแล้ว แล้วเราก็ขับเข้ามาอีกรอบนึง เพราะว่าแดดออก <laughs> เวียนกลับมาอีกรอบ ไป
จะลอดได้
เราจะพาไป
นี่แล้วจะลอดตอนนี้แล้ว
โอ้ รอดแล้ว รอดใต้ท้องพญานาค
ใหญ่จริงเลย
ฟูบ ยังไง สวยไหมครับ ไหนพาเดินชมซิ <laughs> เจ็บไหมลูก ไม่เจ็บ <laughs> โอ้โห เอ็นดู เอาไป อย่าวิ่งอีกดิ นี่นะครับ <laughs> ทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะมาดูมุมที่สวย เราก็จะ ฟืบ ทุกคนสวยมาก นี่ ครับผม เดี๋ยวไปทุจ้านะลูกนะ เมื่อกี้แม่เข้ามาอีกทางหนึ่ง ทางนี้จะมี ดอกไม้ธูปเทียน จุดก่อนแล้วก็ มาไหว้ตรงนี้ สวยมากเลย ใช่ครับ ไปเลยลูกเดินไป อ้าว เปียกหมดเลยนะ นั่งตูดอย่างนั้นเปียกสิลูก ไป วางบนพานเลย วางบนพานถึงไหมครับ เอาไปเดินข้างบน เก่งมาก
บอกว่าจะ สวยมากๆ ตอนนี้แดดเริ่มออก เริ่มร้อน เมื่อกี้ฝนตกหนักมาก
เดินขึ้นไปข้างบน ไป เราเดินไปข้างบนกัน ว่าไงครับ <laughs> เราจะเข้าไปดูใต้องค์พระกันว่าเป็นยังไง จุดสวยมาก โอ้โห ข้างในเหมือนเป็น ไม้สัก ยังไงให้พี่แนะนำสิคะพี่ โอ้ นั่งนั่งนั่งแล้วไหว้ทุจ้า อืม หอมไหม มันหอมอ่ะนั่งไหว้ทุจ้าเหมือนพี่เหรอ
สามครั้ง
อ่ะ เราไหว้ในนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินรอบๆกัน
เอามา
ครับผม
เอามาให้หมดเลย
ครับผม อ่ะเดินรอบทางนี้ รอบที่ฐานตัวพญานาค ไปเลย เดินไปเลย
มัน
สวยไหมฉลาม
มันมีน้ำ
ใช่ มันฝนตกไงเมื่อกี้อะ
ตัวพญานาคตัวใหญ่ระวังตกนะลูกเดินดี
โอ้
พญานาคมันเป็นสีเงินอ่ะ
ใช่ สวยไหม
สวยจับได้ไหมอ่ะ
จับได้ลูก จับแตะแตะได้
นี่ก็ลองจับดู
เป็นยังไง มัน มันรู้สึกเป็นยังไง มันแววแววเนาะ
มันแววแววมันจะท้อนแสง
มันสะท้อนแสง
แม่รู้ไหมหลาน
ว่า
รักอะไรมากที่สุด
เอ๊ะ หรือเราเดินผิดทางหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันต้องเวียนขวาหรือเปล่า
มันเรือน
เอ๊ะ หรือว่าเราเดินผิดทางนะยาย
มันเรืองแสงอะ
เราเดินสวนชาวบ้านเขาอะ อุ้ย ทางนี้มีพญานาคอีกสองตัวเหรอ อันนี้ อันนี้ไม่เรืองแสง อันนี้ไม่ใช่กระเบื้อง
ไม่อันนี้มัน
อันนี้เขาเขาเรียงจากกระเบื้องนะ นี่คือกระเบื้องนะลูกเนี่ย เนี่ยที่เห็นเนี่ย
หลานหลานตาอยากจะขึ้นไปยังเลย
ไม่ได้ลูก เอาไปเดิน
ๆกลับไปทางโน้นไปเราเดินกลับ
<laughs> ทำไมทะเล เดินชิดริมไว้ ไป
แบบนี้ชิดไหม
อุ้ยแดดเปรี้ยงๆเลย
แม่แบบนี้ชิดไหม
ชิดไป ชิดไป
ลงไปข้างล่างใช่ไหม
ไปลงข้างล่างลูก
จะชิดตรงนี้นี่แหละ
ชิดไปมั้ง
อันนั้นก่อน
อุ้ย นี่มองจากมุมข้างบนนะ ตัวพญานาคใหญ่มากเลย
ต้นไผ่
ตอนนี้เราเดินลงไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเดินรอบๆ เป็นยังไงบ้าง บอกเลยว่าวัดนี้กว้างมากๆ คนก็ทยอยมาเรื่อยๆเลยนะ ไป อือฮึ
เกือบล้มเลยเมื่อกี้
สาธุ จัตโตสัพเพปุเรตุสังฆปา
ได้ยังอ่ะ เอาถ่ายรูปหน่อย
จันโทปนระโสยะถามะนิโชติระโส
อยู่นิ่งๆ ยังไงเนี่ย
ยะถาสพพิติโย
เสร็จแล้วก็ได้ อ้าวปะ มาเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน
เริ่มตั้งแต่เช้าเลย มีโรงทานไม่ต้องกลัว มีโรงทาน พระมาจากทุกจังหวัด กัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระรังสาธุ
เอาไป
นะมะปะทะมะปะทะนะปะทะนะมะทะนะมะทะอืม
เอายกมือไหว
นะ
้
นะนะมะปะทะมะปะทะนะปะทะนะมะทะนะมะทะอืม หลวงพ่อมัดแขน ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ไปเลยไปเลย
ขอน้อมถวาย สังฆทาน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระสงฆ์ จงรับเพื่อประโยชน์ นะมะพะทะมะพะทะนะพะทะนะมะทะนะมะทะ
เราเดินครบหนึ่งรอบแล้ว แล้วก็ไปถวายสังฆทานมาเรียบร้อย
แดงเลย
เด็กๆจะดูร่าเริงอะไรขนาดนี้ เออ อืม ร่าเริงเกิน
นะมะพะทะนะพะทะนะพะทะนะมะทะนะมะ
เกินเบอร์ตลอด ไป กลับละ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างนอกกันบ้าง บอกว่าวัดเนี้ยพื้นที่เยอะมากๆเลย ตรงนี้รอบๆจุดเนี้ยเป็นพญานาคสีดำ ดูสิ
สังฆัสสะ
ยืนกับน้องน้องครับ ยืนกับพี่เร็ว
โอโนชยามะ
ยืนข้างพี่เลย
สาธุโนภันเต ภิกขุสัง
ยืนเฉยๆไม่เอาเสียงลูก ยืนนิ่งๆไหว้ยกมือไหว้ยกมือไหว้
อิมานิ สังฆทานานิ
ทำอะไร ยกมือไหว้ยืนตรงๆ
ปฏิคันหาตุ
เออ ทำแบบพี่เนี่ย
อัมหาตัง
ทะเล
ทีกรตัง
ยืนน่ะลูก ยกมือไหว้เหมือนพี่เลย
ยะ
เออ นี่ก็จะเป็นข้างหน้าวุ่นวาย เด็กๆระวังตกน้ำนะลูก อาบาถ่ายรูป ไหน เอานั่งนั่ง เอาได้
มันไม่กระดุกกระดิกเลย
เออใช่ มันไม่กระดุกกระดิก ไปเรากลับแล้ว ไปตามลูกศรเลย ลูกศรชี้ออก ไหนทะเลมาเร็ว ป่ะ ไปไหน เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อ่ะ พี่หลาม ปิดแล้ว เรากลับบ้านแล้ว
แม่เรามี